บางครั้งเธออาจรู้สึกผิด แค่เพราะเธอพูดคำว่าไม่ กับบางสิ่งที่เธอไม่อยากทำ กับบางคนที่เธอไม่อยากฝืนใจตัวเองอีกต่อไป แต่รู้ไหม การปฏิเสธไม่ใช่ความผิด เธอไม่จำเป็นต้องแบกรับทุกอย่างไว้คนเดียว หรือเป็นคนที่น่ารักกับทุกคนตลอดเวลา เพราะในความเป็นจริง แม้แต่เธอเองก็มีขอบเขตของพลังใจ และบางวันที่เธอแค่อยากอยู่กับตัวเองเงียบๆ นั่นก็ไม่ใช่เรื่องเห็นแก่ตัวเลย
เพราะในความเป็นจริง แม้แต่เธอเองก็มีขอบเขตของพลังใจ และบางวันที่เธอแค่อยากอยู่กับตัวเองเงียบๆ นั่นก็ไม่ใช่เรื่องเห็นแก่ตัวเลย คนที่รักและเข้าใจเธอจริงๆ จะไม่ทำให้เธอรู้สึกผิด เพียงเพราะเธอเลือกที่จะปกป้องหัวใจตัวเอง
ถ้าวันนี้เธอกำลังลังเลว่าจะปฏิเสธใครบางคนได้ไหม จะพูดความในใจออกไปดีไหม ขอให้เสียงนี้เป็นเสียงที่ย้ำกับหัวใจของเธอว่า เธอมีสิทธิ์ที่จะพูดไม่ โดยไม่ต้องอธิบายอะไรให้ยืดยาว เพราะชีวิตนี้เป็นของเธอ หัวใจก็เป็นของเธอ และพลังใจที่เหลืออยู่ในแต่ละวัน ควรถูกใช้ไปกับสิ่งที่เธออยากเก็บไว้ ไม่ใช่กับสิ่งที่เธอจำใจต้องยอม
อย่าลืมนะ คนที่กล้าปฏิเสธในสิ่งที่ไม่ใช่ ก็คือคนเดียวกันกับที่กำลังซื่อสัตย์กับหัวใจของตัวเอง คืนนี้ถ้าเธอได้ยินเสียงนี้ ขอให้มันเป็นเสียงที่ปลดปล่อยเธอจากความรู้สึกผิดทั้งหลาย เพราะเธอไม่ได้ใจร้ายเลย เธอแค่กำลังดูแลตัวเองให้ดีขึ้น